มติสภากรรมการไฟเขียวอนุมัติฟ้องอดีตนายกสมาคมเปิดตัวแคมเปญคนไทยรักคนไทยช่วยชำระหนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรียกประชุมสภากรรมการครั้งที่ สี่ แบบเร่งด่วนที่ห้องประชุมชั้น สอง อาคาร เอฟ เอ Thailand เพื่อหารือวาระสำคัญโดยเฉพาะการพิจารณาดำเนินคดีทางกฎหมายกับอดีตนายกสมาคมและผู้บริหารชุดเดิม ในการประชุมครั้งนี้มีจุดสำคัญอยู่ที่การอนุมัติฟ้องไล่เบี้ยตามมาตรา เจ็ดสิบหก ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายจากอดีตผู้บริหารหลังศาลฎีกามีคำพิพากษาในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้สมาคมต้องชำระค่าเสียหาย สามร้อยหกสิบ ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยให้แก่บริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนจากปัญหาข้อพิพาทในอดีตซึ่งเกิดก่อนคณะกรรมการชุดปัจจุบันจะเข้ามารับหน้าที่จากการลงมติในที่ประชุมครับสภากรรมการเห็นชอบตามข้อตกลงของมาดามแป้งด้วยเสียงข้างมากให้สมาคมเดินหน้าฟ้องร้องอดีตนายกสมาคมและผู้บริหารชุดเดิมพร้อมว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนอกเหนือจากมาตรการทางกฎหมายครับสมาคมยังเปิดตัวแคมเปญคนไทยรักบอลไทยเพื่อระดมทุนช่วยสมาคมในการชำระหนี้จากคดีดังกล่าวและพัฒนาฟุตบอลชาติไทยให้ก้าวไปข้างหน้าต่อไปซึ่งในการประชุมครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของสมาคมกีฬาฟุตบอลที่ไม่เพียงแต่เดินหน้าหาทางแก้ไขปัญหาหนี้สินแต่ยังสร้างแนวทางใหม่ในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้ยั่งยืน